รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
รักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
เข้ารายการไหม
พอเถอะ พอแล้วครับปิดเพลงทีครับไม่งั้นเราไม่หยุดครับผม
สวัสดีด้วย
ใช่ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะอ่ะ
บ
อยู่ด้วยกับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะกับรายการ
โอเค ครับผม
KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอค่ะ
สดแสบซีดติดขอบจอครับ
วันนี้ทั้งวีคเราจะแบบว่าอยู่ในธีมที่เป็นแบบลูกทุ่งลาสเวกัส
ใช่แล้ว ลูกทุ่ง ถูกเยอะสุดยอด โอ้โห มือแบบว่า
พี่เตรียมมา
อลังการมาก
ต้องบิดไว้บิดไว้ นั่งดีกว่าเขาบอกว่าใส่กางเกงตัวนี้เดี๋ยวสะโพกใหญ่
คืออะไร เอาครับครับเชิญ
ปิดปิดปิดอ่ะเจอกันเหมือนเดิมแบบนี้นะคะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ
โอเค
กับรายการ KPN Live สดแสบซีดนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแต่งชุดให้เข้าธีม
อือฮึ
กับลูกทุ่งลาสเวกัสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
อยากรู้ไหมว่าแต่ละคนเขาจะแบบว่า งานนกยูงต้องมาไหมงานขนไก่ต้องมาหรือเปล่าขนนกขนาดไหน
อ่าฮะ ต้องมีแน่นอน มาเลยทุกอย่างทุกหางเลยมาหมดหางเสือหางแมวหางหมูมาหมดเลยจัดเต็มมากเอาไหมเหรอ
หางหมูไม่เอา หาง
อ่าฮะ
หางหมูดูไม่ค่อยลูกทุ่งเท่าไหร่
ไม่ดูลูกทุ่งนะครับผมเพราะว่าคือน้องๆของเราเนี่ยได้ไป
นะ
fitting กันมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ สิบ คนนะครับผู้เข้าประกวดสำหรับปีนี้นะฮะก็ไป fitting กันมาเมื่อคืนนี้เลยแล้วพอทางช่องป๊อปของเราทราบนี่ก็คือแบบว่าขนกล้องไปเก็บภาพกันมาเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เราจะนำภาพมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะสามช่องทางการติดต่อของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะส่งข้อความมาให้กำลังใจ
ครับ
หรืออยากจะเชียร์ใครเป็นพิเศษ หรืออยากจะมีอะไรแบบว่า อยากเห็นเกิดขึ้นบนเวที ก็ส่งเข้ามานะคะ
อ่าฮะ
พิมพ์ KPN เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า ค่ะ หรือว่าทาง Facebook Twitter นะคะ ก็แอดมาได้เลยกับ Pop Live ที วี ของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมก็ถือว่าปีนี้จะเป็นความอลังการอีกครั้งหนึ่งของเวที KPN Award นะครับผมเพราะว่าคือทุกๆปีเนี่ยธีมของเขาที่ว่าลูกทุ่งลาสเวกัสเนี่ยจะเป็นอะไรที่อลังการผ่านมาทุกปีคือคนดูจะรอชมกันอยู่แล้วทั่วประเทศเลย
ค่ะ อืม
ป
อืม
ีนี้ก็จะมีความอลังการที่มากขึ้นไปอีก เพราะจากเวทีปีที่แล้วมันก็จะก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเสื้อผ้าจากปีที่แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งทุกอย่างจะเพิ่มและจัดเต็มในความแบบว่าเป็นลูกทุ่งลาสเวกัสของ
นี่
KPN Award อย่างแน่นอน
สังเกตไหมล่ะว่าขนาดเพชรจัดรายการเราไปเพชรก็จะเพิ่มระดับของเพชรมากขึ้นมาอีกหนึ่ง step
ครับ ไอ้ก็จะเพิ่มมือไม้ออกมามากขึ้นอีกหน่อยก็จะดีแล้ว
เริ่มสังเกตว่า เพชรเริ่มจะแบบเต้นโขนแล้วหรืออะไรอย่างงี้
อ่าใช่แล้วเอ้ยแต่ไม่เคยเล่นโขนนะใช่ตอนเด็กๆไปเล่นโขนบางทีมือไม้มันออกจริงๆนะจริงๆไปเรียนโขนมาตอนเด็กๆ
เอาเหรอ อ๋อจริงเหรอ มีนะวันนี้ สวมหัวโขนมาเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้หัวจริงๆอันนี้หัวจริง
โอเค เป็นธีมของลาสเวกัสพอดี
อ่าฮะครับผม
นะ อ่ะแต่นอกเหนือจากบรรยากาศการ fitting แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยว่าปีที่แล้วครั้งที่
อืม
ยี่สิบสอง
ครับ
เขาก็มีธีมลูกทุ่งลาสเวกัสเหมือนกัน ปีนั้นก็ไม่ธรรมดาอยากรู้เหมือนกันว่าปีนี้จะสามารถแบบว่าแบบว่าทำลายสถิติให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเฮ้ยลาสเวกัสปีนี้ก็ไม่แพ้กับปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเอามาฝากกันช่วงหนึ่ง
ใช่ อือฮึ ใช่ ครับผม อือฮึ ใช่เพราะว่าสำหรับคนไหนที่ยังนึกไม่ออกว่าลูกทุ่งลาสเวกัสเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันในช่วงหนึ่ง
ค่ะ นะ
ที่เราจะนำเทปมาให้ดูว่าปีที่แล้วเนี่ยจะอลังการขนาดไหน
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนคนไหนอยากจะดูกันแบบว่าสดๆเลยติดขอบเวทีแบบกรี๊ดแบบว่าส่งพวงมาลัยของคอก็สามารถที่จะส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ตัว T นะฮะแล้วส่งไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้า สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้า นะครับผมก็สามารถไปรับชมกันแบบสดๆติดขอบเวทีกันได้เลยแล้วก็อาจจะได้ร่วมรุ้นเป็นเออหนึ่งหนึ่งคนใน วี ไอ พี หนึ่งร้อยที่นั่งในวันนั้นที่แบบว่าโหวตได้หนึ่งหนึ่งโหวตจะโหวตได้หนึ่งร้อยคะแนนเลยทีเดียวก็คือแบบว่าคุ้ม้มากๆเป็น
ค่ะ โอ
วีไอพี
ก็คือแบบหมายความว่าปกติเวลาที่เราโหวตกันแบบโทรศัพท์เนี้ย
ครับ อือฮึ
ได้แค่หนึ่งโหวตเท่านั้น
ได้แค่หนึ่งโหวต
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ในสตูที่ห้องส่งเนี่ยสามารถโหวตได้ทีเดียวหนึ่งร้อยคะแนน
ครับ ใช่ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคะแนนเลย
โอ้โหถือว่ามีผลมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปดูบรรยากาศสดๆต้องบอกว่าบรรยากาศดูในทีวีว่ามันแล้วแต่ว่าข้างในนั้นมันกว่ามากๆจริงๆอย่าลืมส่งกันเข้ามาก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าไปดูกันแน่นอนค่ะว่าบรรยากาศนะคะการ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ครับ
fitting ชุดจะสนุกสนานขนาดไหนกับรายการ เคพี
เค พี เอ็น Live สดแสบซีดติดขอบจอครับ
เอ็น Live สดแสบซีดติดขอบจอค่ะ
หน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ